One News ตรงไปตรงมา
ซึ่งตลอด 5 วันที่ผ่านมานะครับคำว่าขอนแก่นโมเดล กลายเป็นชนวนร้อนออกมาเขย่ารัฐบาลและก็สังคมไทยนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีคนตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับผู้ต้องขังที่ถูกออกหมายจับขณะนี้ก็ยังถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำซึ่งเกิดคำถามขึ้นมาว่าพวกเขาเหล่านี้เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้อย่างไรนะครับติดตามประเด็นนี้จากรายงานครับ
ย้อนกลับไปวันที่ 26 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ทหารควบคุมตัวจ่าสิบตำรวจประทินจันเกต อดีตพนักงานรักษาความปลอดภัยธนาคารแห่งประเทศไทย สาขาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และนายณัฐพล ณ วัลเล ผู้ต้องหาหมิ่นสถาบันตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 ส่งมอบให้ตำรวจสอบสวนดำเนินคดี จากนั้นได้ขออนุมัติออกหมายจับผู้ต้องหาอีก 7 คน รวมเป็น 9 คน ตำรวจระบุว่าทั้งหมดมีพฤติกรรมใช้เครื่องมือสื่อสารเตรียมก่อเหตุวุ่นวายในกรุงเทพ ซึ่งฝ่ายความมั่นคงบอกว่ามีการเตรียมซ่องสุมอาวุธก่อเหตุร้าย 1 วันให้หลังปรากฏชื่อของนายธนกฤษทองเงินเพิ่ม หนึ่งในผู้ต้องหาถูกออกหมายจับ ยังคงถูกควบคุมตัวในเรือนจำกลางจังหวัดขอนแก่น จนสังคมตั้งคำถามว่าเขาเข้าไปเกี่ยวข้องได้อย่างไรทั้งที่ยังถูกคุมขังและอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่ วิญญัติชาติมนตรี ทนายความของกลุ่มผู้ต้องหาเปิดเผยว่า ความผิดที่พลตรีวิจารณ์จดแตงนายทหารพระธรรมนูญแจ้งความกับตำรวจ เป็นผลมาจากการไปพบข้อความบางประการ ที่จ่าสิบตำรวจประทินจดไว้ในสมุดส่วนตัว ในลักษณะดูหมิ่นสถาบัน ส่วนนายณัฐพลมีประวัติเคยติดต่อพูดคุยทางโทรศัพท์กับจ่าสิบตำรวจประทินและเคยต้องโทษอยู่ในเรือนจำเดียวกัน
บันทึกที่ทำจับกลุ่มหรือไปทำการตรวจค้นไว้ที่เขาบันทึกไว้แล้วว่าไม่พบอะไรเลย2วันเนี่ยเอามาเปิดได้ไหมหรือว่าทำลายทิ้งไปแล้ว ผมเรียกร้องนะครับว่าเอกสารที่ทำบันทึกการตรวจค้นแล้วว่าไม่พบอะไรแล้วให้มีการเซ็นไว้โดยณัฐพลโดยพ่อแม่โดยแม่เขาแล้วโดยพี่โดยภริยาเขาเนี่ย ท่านเอาไปไว้ไหน
ขณะที่นายฉัตรชัยศรีวงศาพี่ชายของนายฉัตรชนกศรีวงศาหนึ่งในผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับคดีขอนแก่นโมเดล เขาได้รับโทรศัพท์จากจ่าสิบตำรวจประทินให้เข้าไปเยี่ยมน้องชายในเรือนจำเท่านั้น
นายฉัตรชัยเนี่ยไม่ได้มีส่วนในการกระทำความผิด แต่นายฉัตรชัยเคยคุยโทรศัพท์กับนายประทิน จ่าสิบตำรวจประทินเนี่ยนะฮะคุยเพราะอะไรครับเพราะว่าน้องชายคู่แฝดของตัวเองเนี่ยติดคุกอยู่ น้องชายอยากให้พี่ชายเนี่ยคือฉัตรชัยเนี่ยไปเยี่ยมบ้าง นะครับแล้วก็ปรากฏว่าจ่าประทินก็ออกมาก่อนก็มาโทรหาพี่ๆน้องๆโทรหาพี่สาวโทรหาฉัตรชัยว่าไปเยี่ยมน้องหน่อย ก็เท่านั้น แต่ทีนี้เนี่ยก็เท่านั้นเนี่ยมันกลายเป็นว่า ทหารหรือการข่าวเขามองว่าร่วมกันวางแผน
เมื่อวานนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมและพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ออกมาชี้แจงประเด็นสงสัยนี้ โดยเทียบเคียงกับคดียาเสพติดที่เครือข่ายใหญ่สั่งการมาจากในเรือนจำ
ถ้าผู้ต้องหาในเรือนจำสมรู้ร่วมคิดหรือติดต่อกันอยู่นะครับ จริงๆแล้วศาลออกหมายจับได้ก็แสดงว่ามีพยานหลักฐานอยู่แล้วนะครับ
หลักฐานที่เราพบเป็นการพูดคุยกันวางแผนกันหรือว่าเป็นหลักฐาน
ก็สมรู้ร่วมคิดกันนะครับ จะโดยอะไรแล้วแต่ครับ
คดีนี้เกี่ยวข้องกับความมั่นคงแต่ก็ขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานที่ตำรวจและทหารมีอยู่ว่าจะมีน้ำหนักเพียงพอให้ศาลพิพากษาลงโทษผู้ต้องหาในคดีนี้ได้หรือไม่
One News. ตรงไปตรงมา